ไปพบกับกล้องเว็บแคมรุ่นใหม่ ต้องให้นิยามว่าสวยใสชัดระดับ Professional ออกแบบมาสำหรับสาย Live สดโดยเฉพาะเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันในช่วง sounddd รีวิวครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับกล้องเว็บแคมรุ่นใหม่ล่าสุด จากค่าย SOUNDVISION ในรหัสโมเดลที่ชื่อว่า VC-4K Pro Series ครับ ท่านผู้ชมครับ VC-4K Pro Series นะครับออกแบบและพัฒนามาจากรุ่นพี่ของเขานั่นก็คือเจ้า UHD 400AF นั่นเองครับสำหรับเจ้า VC-4K Pro Series นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 2 โมเดลย่อยครับ 2 รุ่นย่อยนี้ประกอบไปด้วยรุ่นที่ 1 ครับ เจ้า VC-4K Pro 84 ครับ รุ่นที่ 2 ก็คือเจ้า VC-4K Pro 120 ครับ 2 รุ่นนี้จะมีความแตกต่างในเรื่องของมุมรับภาพเป็นหลักครับ แต่วันนี้เราอยู่กับเจ้า VC-4K Pro 84 นั่นเองครับ และนี่ก็คือเจ้า SOUNDVISION ครับ VC-4K Pro 84 ครับ เจ้า VC-4K Pro 84 นะครับ ถูกออกแบบมาสำหรับนัก Live สดโดยเฉพาะครับ เพราะว่าอะไรครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ เขามีมุมมองการรับภาพที่ 84 องศาครับ มุมมองแบบนี้สำหรับโมเดลนี้นะครับ ถูกออกแบบมาสำหรับการจับภาพผู้พูดผู้บรรยายแบบ personal use หรือการใช้แบบส่วนตัวนั่นเองครับ ข้อดีของเขาก็คือ เขาจะให้ภาพของผู้พูดผู้บรรยายที่สมส่วนครับ ไม่บิดเบี้ยวนะครับ นั่นหมายความว่ากล้องบางตัวนะครับ จะให้สัดส่วนภาพที่ผิดเพี้ยนครับ หน้าของผู้พูดผู้บรรยายนะฮะอาจจะผิดรูปผิดส่วนนะครับ ข้อที่ 2 ครับ เจ้า VC-4K Pro 84 ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องเว็บแคมนะครับที่มี resolution ภาพนะครับ ระดับ Ultra HD 4K นั่นเองครับ ให้ frame rate สูงสุดถึง 30 เฟรม per sec ครับผม คุณภาพของวิดีโอนั้นจะคมชัด ราบลื่นและ smooth มาก ๆ เลยครับ นั่นแปลว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่เป็นนัก Live สดนะฮะที่จะนำไป present สินค้านะครับ ก็จะทำให้ได้ภาพที่ออกมาสวยคมชัดแบบนี้นี่เองครับ ข้อต่อมาข้อที่ 3 ครับ นี่ถือได้ว่าเป็นข้อที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเจ้า VC-4K Pro 84 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมฟีเจอร์นะครับ Auto Framing Auto Tracking แล้วก็ Auto Focus ผมขอเริ่มที่ Auto Focus ก่อนเลยนะครับ เพราะเขาจะเขียนอยู่ที่ด้านหน้าตัวเครื่องเลยนะครับผมจะ present สินค้านะครับ ตัดภาพมาที่กล้องนี้ฮะผมจะขายของ Live สดแล้วนะท่านผู้ชม วันนี้ผมจะขายมิกเซอร์ผมจะ present ให้ท่านผู้ชมดูนี่ครับ นี่ฮะ นี่แหละครับเป็นระบบ Auto Focus สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะ present เจ้า Yamaha AG Series 06 Series ครับ เป็น Digital Mixer พร้อม Audio Interface ในตัวนั่นเองครับ ลองสังเกตความคมชัดของเขาดูครับท่านผู้ชมฮะ สวยคมชัดมาก ๆ เลยทีเดียวครับ พอปล่อยไว้สักครู่หนึ่งเขาก็จะกลับมาโฟกัสที่หน้าผู้พูดผู้บรรยายให้เองโดยอัตโนมัติครับ โหมดต่อมาครับ โหมด Auto Framing และ Auto Tracking ครับ โหมดนี้ทำหน้าที่อย่างไรผมสาธิตแบบนี้ครับ จะขายของให้ชัดๆนะฮะ ต้องมีไฟที่สว่างชัดเจนครับ นี่ฮะกล้องตัวนี้ครับผมจับภาพนะฮะของผู้พูดผู้บรรยายนะครับทำการ framing นะฮะก็คือจัดภาพของผมนะให้อยู่กึ่งกลางของภาพนะฮะและ tracking ก็คือติดตามภาพของผมด้วยอัตโนมัตินั่นเองครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับนี่คือไฟต่อเนื่องนะฮะเป็นไฟคีโนที่ผมใช้ในการถ่ายทำครับ สะดวกไหมครับเหมือนมีช่างกล้องส่วนตัวติดตามเลยผมกลับมานั่งเก้าอี้ครับวันนี้ผมมาคนเดียวผมถ่ายทำคนเดียวครับท่านผู้ชมฮะ ภาพจากกล้อง กลับมาโฟกัสภาพผมนะฮะซูมเอาออกให้เห็นภาพผมและวิวแบบโอเวอร์วิวให้เองได้โดยอัตโนมัติครับข้อต่อมาครับข้อที่4ครับมีรีโมทมาให้ในชุดนะครับนี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะคมชัดนะฮะ นั่นแปลว่าท่านผู้ชมสามารถทำงานได้ด้วยตัวคนเดียวนั่นเองครับผม รีโมทตัวนี้จะอำนวยความสะดวกในการใช้งานท่านไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสนะครับการ zoom in zoom out เพราะว่ากล้องตัวนี้เป็นระบบ EPTZ นั่นก็คือ Electronic Pan Tilt Zoom นั่นเองครับและกล้องก็สามารถทำ preset ได้ครับสำหรับการทำ preset ของภาพนะครับก็คือการทำให้กล้องจดจำตำแหน่งในมุมของภาพที่เราต้องการครับผ่านรีโมทตัวนี้นะฮะแล้วก็เรียกใช้งานผ่านรีโมทตัวนี้เช่นเดียวกันครับสมมติผมกำลังขายครับท่านผู้ชมครับนี่คือกล้อง Canon นะครับ EOS 750D ไปดูใกล้ๆเลยฮะนี่นะครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะ เป็นยังไงฮะกล้องมันก็ซูมเข้าไปให้ครับพอผม present เสร็จแล้วนะครับผมก็กดอีก preset หนึ่ง นี่ครับก็กลับมาที่มุมเดิมครับสะดวกและรวดเร็วมากๆครับและที่มาของคำว่าสวยชัดระดับ Professional นะครับก็เพราะว่าเจ้า VC-4K Pro 84 ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถตั้งค่านะครับได้อย่างหลากหลายครับและปรับตั้งได้โดยละเอียดซะด้วยครับผมยกตัวอย่างที่ผมบอกว่าทำได้โปรนะครับเหมือนพวกกล้องตัวใหญ่ๆเลยก็เป็นในเรื่องของ White Balance ครับผมและที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับเขาสามารถปรับตั้งค่าได้ตามค่า K นะครับก็คือค่าองศาเคลวินนั่นเองได้ตั้งแต่ค่า 2,500 จนถึง 8,000 เลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมนะครับระดับองศาของสีที่เราต้องการเนี่ยได้อย่างอิสระครับและเราสามารถปรับได้ทีละหลักร้อยนะครับต้องถือว่าละเอียดเลยทีเดียวนี่ผมเลือกค่า K เนี่ยประมาณเนี่ย 5,000 ไปปลายเนี่ยนะฮะเกือบ 6,000 เนี่ยนะฮะทำให้ skin tone ของผมเนี่ยนะฮะดู warm นะครับดูใสขึ้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยนะครับต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้ระดับโปรเลยทีเดียวครับข้อที่ 5 ครับเจ้า VC-4K Pro 84 ตัวนี้นะครับเป็นกล้องเว็บแคมระบบ Plug and Play ครับ ใช้สาย USB เพียงเส้นเดียวนะครับต่อเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็ใช้งานได้ทันทีครับไม่ต้องลง driver ครับผมสะดวกมากๆครับอีกทั้งตัวกล้องนะครับยังเบาพกพาง่ายครับผม สามารถใส่ขาตั้งก็ได้นะครับ หรือจะแขวนที่หลังจอคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็ทำได้ครับ นี่ครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ครับ เจ้า VC Pro 84 ตัวนี้นะครับ Built-in Microphone มาด้วยนะครับ 2 ไมโครโฟนสเตอริโอนะครับ และที่สำคัญเป็นไมโครโฟนแบบ Echo Canceller ด้วยครับสำหรับท่านใดนะครับที่นำไปใช้งานนะครับ นอกจากการ Live สดแล้วยังสามารถนำไปใช้ในการประชุมออนไลน์ได้เช่นเดียวกันครับผม และก็สามารถนำไปใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ครับ ในการทำงานที่ต้องการการโต้ตอบใช้ไมโครโฟนพูดคุยกันครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือความสามารถของเจ้า VC 4K Pro 84 ตัวนี้นี่เองครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเจ้า VC 4K Pro 84 ตัวนี้นะครับ สามารถสอบถามทีมงานขายของเราได้ทุกช่องทางเช่นเคยครับ หรือว่าในเบื้องต้นครับเข้าไปเยี่ยมชมนะครับรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ของเราครับที่ www.sounddd.shop ครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับของเจ้า VC 4K Pro 84 ตัวนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่สละเวลารับชมครับ สวัสดีครับ